สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ เจ้าไมตี้สกลอีกรอบนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะ อี พี ที่สิบสองแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาลงสีนะ อันนี้เอาไปล้างมาแล้วครับ ไปอัดฉีดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะลงสีนะ ข้างล่างผมจะลงสีดำนะครับ สีดำ แล้วก็ใต้ท้องก็สีดำนะ อันนี้ผมลองยิงดูนะ สีดำมืดตึ๊บเลยครับ ผมว่าจะใส่สีเทาไปก่อนนะ เนี่ย แต่ชุดข้างในข้างล่างก็เป็นสีดำนะ แถวนี้สีดำนะครับ ท้องก็สีดำนะ แต่ฝาข้างเนี่ย ช่วงบนเนี่ยผมจะใส่เป็น สีเทานะ เนี่ยสีประมาณนี้ครับ ข้างในก็น่าจะเอาไว้อย่างนี้แหละ เนี่ย ข้างในกระบะนะ เอาเป็นแบบสีแดงนี่แหละ อันนี้ก็ ผมเอากันชนมายิงบนนี้นะ มันก็เลยติดดำมาหน่อย ก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะ เนี่ย ข้างในไม่ต้องยิงครับ ยิงแค่ข้างนอกนะ รอบนอก แล้วก็ชุดช่วงล่างนะ เดี๋ยวจะถอดบังโคลนออกก่อน ตำแหน่งบังโคลนใส่เรียบร้อยนะครับ แพงอยู่นะ มันเป็นบังโคลนมีรูปครับ เนี่ยสองร้อยกว่าบาทเลยนะ คู่หนึ่ง ปะยางครับ รับปะยางนะ พร้อมแล้วครับเนี่ย สั่งของมาเรียบร้อยแล้ว ชุดปะยางของเรานะ อันนี้วัดลมยาง หัวสูบ ถอดสอนนะ นี่ก็ลูกกลิ้ง สติมเย็น สติมร้อนก็มีครับ เนี่ย เตาปะยางนะครับ สติมร้อน แล้วก็ เนี่ย อันนี้อุปกรณ์ปะยางทั้งหมดเลยนะ กาว อันนี้ก็ครีมทาขอบยางครับ แผ่นปะ สั่งมาครบแล้วครับ อันนี้ก็กาว กาวปะเย็น อันนี้แผ่นปะเย็นนะครับ อันนี้ปลั๊กไฟท้ายของเรานะ ปลั๊กไฟท้ายของเจ้าไมตี้นะ ซื้อใหม่เลยครับ ทีแรกผมตัดเอาปลั๊กจากไฟท้ายเก่านะ มันติดติดดับดับๆครับ ผมก็เลยสั่งมาใหม่เลย นี่ครับ แล้วก็มี รีเลย์ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูไฟท้ายครับ เนี่ยไฟท้ายผมจะซื้อรุ่นนี้มานะ ตัวนี้ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับคู่หนึ่ง ไฟจะสวยมากเลย ไฟเลี้ยวเขาจะวิ่งแบบสวยมากเลยนะวิ่งขึ้นครับ นี่ผมลองต่อดูแล้วนะ อันนี้ปลั๊กไฟเลี้ยวเก่านะผมต่อดูแล้วนะเนี่ยเสียบไปแล้วมันติดติดดับดับๆนะครับ นะก็เลยสั่งชุดปลั๊กใหม่มา ไฟท้ายชุดนี้มันเป็น แอล อี ดี นะ ใส่แทนตัวเก่าไปแล้วไฟเลี้ยวมันกระพริบเร็วครับ มันกระพริบเร็วนะผมก็เลยสั่งตัวนี้มาเพิ่มครับ ตัวนี้รีเลย์นะ flasher ไฟเลี้ยวครับเนี่ย flasher ไฟเลี้ยวปรับเร็วได้ อันนี้ผมจะเอามาปรับให้มันช้านะเป็นแบบนี้ครับ มีที่หมุนอยู่ข้างบน นี่นะ ปรับช้าปรับเร็วได้ครับ เป็นปรับไฟเลี้ยวซิ่งนะ ถ้าใครเป็นแบบเดิมๆก็ เอาไปทำเป็นไฟเลี้ยวซิ่งได้ครับ แต่ของผมมันใส่ตัวนี้ไปแล้วมันกระพริบเร็ว มันกระพริบอยู่แค่นี้ครับเนี่ย มันกระพริบไม่เต็มนะครับมันกระพริบไม่หมดนะ มันกระพริบอยู่ประมาณเนี่ยครับ มันวิ่งไม่หมดนะ ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาปรับให้มันช้าครับ ไฟเลี้ยวจะได้ติดหมดนะจะได้สวยครับ ตัวนี้ก็ประมาณเกือบสองร้อยนะ บางร้านก็ขายสามร้อยกว่าบาทนะครับ หาดูใน Lazada เอานะ นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับช่วงล่าง กับ ใต้กระบะนะครับ ลงสีดำเรียบร้อยครับ หมดสีไปประมาณห้ากานะ ห้ากาพอดีเลยนะครับ ก็ได้สองรอบอยู่นะ เนี่ยพ่นได้สองรอบอยู่ครับ เรียบร้อย ช่วงล่าง เหลือช่วงบนนะ วันนี้เย็นแล้วครับก็ น่าจะเลิกงานแค่นี้ก่อน ได้แต่ช่วงล่างไปก่อนนะ ตรงนี้ยิงไม่โดนครับ ด่างนิดนึง โดนถังนิดหน่อย ไม่ได้คลุมครับ คลุมแค่แกนนิดเดียวเอง อันนี้สีมันถลอกผมก็เลยยิงไปด้วยเลย เรียบร้อยครับ ช่วงล่าง ผลงานก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมยิงสีดำนะ ตรงขอบบังโคลนครับ ขอบนี้ผมจะเอาสีดำนะครับเดี๋ยวเอาเทปมาปิดไว้ แล้วเราจะยิงตรงนี้เป็นสีนี้เลย เนี่ยพื้นเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ สีเทาแลมโบ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาลุยต่อครับ ลงสีเสร็จก็ ติดตั้งไฟท้ายครับ ติดตั้งไฟท้ายเสร็จก็น่าจะจบแล้วครับ นะ เนี่ยไม่มีอะไรแล้วผมว่าจะใส่ไฟข้างด้วย น่าจะยังไม่ได้ใส่ครับ หาตำแหน่งยังไม่ได้นะ เจาะตรงไหนดี หน้าหลัง เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวทำสีเสร็จก็ ใส่ไฟท้ายนะ จบงาน